เอาเลย
กราบสบายดีพี่น้องผู้ใดมาโผล่อันนี้บ่เห็นแต่ดนล่ะ
บ่ต้องถามหานะมึง
สบายดีพี่น้อง
แบบหมู่เคยร่วมงอกร่วมงอกร่วมงาน
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง
หลายคนถามหาบอกกัปตันเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินส้มบักนาว
เอ่อบ่าวไก่เสี่ยวเจ้าไปไสแล้วซะเทียนแต่ครั้งละสุดท้ายล่าสุดนะวันเกิดเจมาล่าซะแล้วก็บ่เห็นอีกเลยซะ
ว่าที่สมมักนาวแล้วเห็นเลยนี่ <laughs> น้ำมันหลายขนาดเว้ย
งามลายเว้ย
อืม
สบายดีพี่น้อง กินสมมะงาวด้วยพี่น้องเด้อ
นี่เป็นน้ำเป็น
อืม
เกี่ยวได้ใจกันนะ
บอกมันตัด
เขาว่ากินมะงาวนี่ต้านโควิดเว้ย
อ่า อืม มามาพี่น้องกินสมมักนาว
อืม
ต้องกินนะ อืมยิงไปเปิดไว้ใส่อะ
เจ้านี่บ่
มันคมเว้ย
อืม
กินแล้วเจ้านี่คือแพท
ว้ายยังเหิงแล้วกูสิเป็นหนีไผ
มึงเบิ่งประกับเลยกูว่ามันจะเป็นหนี
เป็นหนีแต่บักเป็นหนีบักไก่แล้วสองร้อยฮะก็มาใส่มันเมื่อวานเนี่ย
กูจะลืมแฮะ
ลืมเลย
เออ
กระนุ่นเนี่ยบ่มาใส่อยู่แล้วมันสิว่า
อ๋อยืม ยืมเงินเบาไก่ไอ้ผูกแขนจีเอ็มมาลา
อะไรมันเอาเงินใหม่กูยังงงนะอะไรเงินยังวะกินสมเด้อกินสมไหมมี
เดี๋ยวจูงรถเจ้า
อ๋อ
รถไปยังเบิดน้ำมัน
คุณเนี่ย
เปล่า
กินตั้งกาบได้มันยังคัก
หมักพริกแดงจึงคืง
เห็นบอก
อืม
บ่คมนะแก
กูคงบอก
แม่นความมันอยู่
โหมันก็มีสมแหน่มี
แช่อย่างเดียว
มีสมแหน่มีผาดแหน่มันก็
จะมาเฮาเลยบ่ได้ล้างน้ำเลยบักน้ำกินเลย
ว่ามันอยู่ทึง
อยากก็ได้
มันอยู่ทึงต้นมันสิเป็นหยัง
เฮ้ยฝนตกล่างเมื่อวานนี่
ต้นมันก็สูงอยู่ได้ต้นบางใหญ่คือต้นกระพัน
อืม
ป๊าดสมแท้เลย
ต้นต้นมังคุด
เลี้ยวไปป้ามังนาวบ่
น้ำเอาหมวกอยู่มึงไปเอาหมวกดูเอาหมวกดูลึกเอากระดาษหมวกหมวกเซนไว้
ไม่สาวไปต่อยเอาบ่ได้บ่ได้
เอ้ยอยู่หน้าหัวเฮียมันได้กินเสาเด้อเออกินเสาเด้อกินสมเด้อกินดา
อีร้อยเหลาะยังเว้ยจับมือหนึ่งจับกระเป๋าอีก โอ้คักคักคัก
โทรศัพท์กูโหลดยังบ่ได้ประกอบพร้อมนี่
คักขนาด
ตลาดเขาส่งมาให้เลยนะครับ
มันแดดฟอร์มนะ
อืมวันที่สามสิบกูว่ามันตัดนะ
เออวันที่สามสิบมันเหมือนอันอยู่
มื้อนี้วันที่อะไรล่ะ
วันที่สิบสิบสี่สิบห้า
อืม อืม
สมบูรณ์เนาะ
โอ้
กดสมโพไป มักนาวเสียมะลิรอเนาะ
อะไรไก่ไม่ได้ตายป่ะทางนี้นะ
อืมมีแต่ไก่มึงอะตาย
ไก่กูเบิร์ดคอกไก่ไม่แบะกับเบิร์ดคอก
ว่า
บ่เหลือสะซักวัคซีนก็เอาบ่อยู่สิได้เอาป้ายไก่ตีลงเลยล่ะ เบิดไก่ล่ะ
ฮะซื้อยาวัคซีนมาให้มันบ่
เอาซื้อวัคซีนมาซักกันหักบ่อยู่ กันแต่มันทันละติดผู้ใดบ่อยู่คือเก่าตายคือเก่า
จะสิเฮ็ดแนวใดเนาะจะสิบ่ตายเนาะ
อืม
หากินมันก่อน
แมนข้าสิขากินบัดแพงไก่ตี
เสียดาย
ว่าบ่เสียดายนะ
ซื้อมาแพง
แม่แม่หนึ่งมันซื้อมานั่นแปดพันเดี๋ยวมันบาทอยู่
เสียดายแน่เนาะเถื่อมันบ่เป็นหยังผัดพรรอด
ซื้อมาทำไผ
ซื้อมาทำไมบัวพัน
อยู่ฝั่งไทยบ่
ไก่ผูกับตัวละแปดพันตัวหนึ่ง
ซื้อมาตั้งแต่โดน
ตัวหาพันตัวหนึ่ง ไก่แม่ตัวแปดพันตัวหนึ่ง
เริ่มละหมื่นกว่าเลยน้อย
อืม
แล้วมันซื้อกินเด้
เกือบสองหมื่น
โอ้ก้อยเป็นเดือนอยู่ได้
เกือบสองหมื่น
เออ
บ่อินเรื่องรถเนี่ยมันอินเรื่องไก่บักเนี่ยราคาแพงนั้นก็ซื้อ
ซื้อมาแต่ถ้าละเห็ด YouTube พุ่นไก่อืม
ไก่บ่ อืมคนมันหมักไม่ได้มันกับหมักนะ
ว่าคุณมักต่อได้ก็ซื้อ
เออ
คือเขาคือบ่าวมันระแบง
กับอัน
มักลาแต่งรถอะไรกันเนาะตัวล้อรถมันเปลี่ยนดุกกันนะอ้าวเมื่อไหร่เห็นเอาเปลี่ยนล้อใหม่อีกเลยเมื่อกลับมาใส่ล้อเดิมอีก
มันน่ะเว้าพื้นมันน่ะก็หนักมันน่ะก็
อะที่ว่าน้องมีมี
กูว่ากูอันกูว่ากูอันเลยบ่
แรกๆก็คิดว่า
กูว่ากูเล่งเลยบ่
มีไงมันเยอะ
กูบ่รู้เองดอกเรื่องผู้สาว
โอ้คิดว่ามียิงเอาเลย <laughs> แล้วว่าบักกันดีว่านี่นะเอาไปเอามาหูเบิดเอาเลย
โอ้ย มายังเนาะ
เอาเมียบ้านนาบ่อบ่เนี่ย
ไป
บ้านภูมิ
มาอ้วนนะ
มันภูมิ
บ้านภูมิอ้ายพุ่นอยากเอาบ้านนะบอก
เออ
หมอน้องนะบ้านภูมิ
อันนั้นไผมันบอกเมียตะวันน่ะ
กับพี่น้องไอ้คุ้ง
โอ้ย ลูกแอหั่นน่ะ ลูกแออ้ายคงหั่นน่ะ
อืม
เออไปน้องเอาเออน้องใช่บ่เออน้องทั้งเมียเออเอาเออน้องทั้งทั้งผัว
กลัว
อืมบ่ไอ้น้องแล้วคนละสายเลือด
ลูก ลูกลุงอัน
สมมตินี่บ่เฮาบ่ได้เป็นพี่น้องเลย
บอกว่ามันคนละสายเลือดเฮ้ยสายเลือดบ้านนาวะอืมสายเลือดบ้านนาวะกับบ้านไอ้น้องเต้
คนละสายเลือดเนาะ
มันบ่แม่นคนบ้านเดียวกันเนาะ
อ่า
แค่มาเป็นญาติกันกันทางแก้วดอง
อืม ดองกันซื่อเด็กคือไปไปเอ่อยังอ้ายอ้ายดวงเด้เฮ้ยบักยังก็
ดวงไหน
ล้วงนั่นล้วงนั่น
หลวง
เออ
อ่า
ดวงกับกาย
เออกายก็เอาไว้เอาเอื้อย มาล้วงเอาน้อง
เออ นั่นบอก
อืม
บ้านก็หมอโออีก
เออนี่เพื่อนเดียวกันน่ะ เออเพื่อนเดียวกันเมียโกกันอ่ะ
อืม
เออ
อืมอ่าเฮ้ยมึงกินนี่นะเนี่ย
ว่าว่านั่นหน้าตาในเฮือนน่ะเนาะผู้สาวนี่งามกับคนใดฮอดเมียบ่บ่โอกเลย
หน้าตาคล้ายกันคือกันเบิด
อ่ะ
คือกันเบิดปลาลูกแฝด
เนาะ
บ่ต่างกับน้องชิโน่เลยอันที่เอ่อ <coughs> สง่าว่ากับสาวค่าย
บ้านอะไรก่อน
ของจิ๋ว
ห้องเดียวบ่
สาวค่ายบ่ค่ายหน้าคือกันเบิดน้องชิโน่เลย
มึงเนี่ย
สามสี่คน
เชียวมันได้
มึงรู้เถื่อกู
ยังมูเสือ
อืมมึงรู้ว่าสิเอาบ้านใด
ท่านมีเป้าหมายวะ
อืม
ยังมองบ่เห็น
อนาคตบ่บ่มี
ฮอดมึงเอาก่อนจังหวะเอา
เออ
ว่าไปก่อนเนี่ยมันเสียหายหลายล้านเว้ยเออเสียหายเขาพู้นแหล้วฮอดมือเอาจังเปิดโตโลด ตอนทันแลเอานี่ยังบ่อยากยังบ่เว้าไปก่อนว่ะอ่าสมสม
กินแมงม่วง
กินมาแต่หน้าบ่เฒ่าก็หมากหนึ่ง
มองเชน
บ่
อืมหมากม่วง
มองเชนห้ามันบ่ค่อยเวิร์กเฮา
ม่วงปุ๊บ
อันนี้มองเชน
มึงใส่แมนยูมากยังแพ้
เจอเจอกับเอ็ดมาลิดแล้ว
แพ้ลิเวอร์พูล
เออบ่เกี่ยวกับเสือได้เฮาแม่นเฮาคนสิกีฬาเนาะคนใส่ไปซื่อๆมาดริดก็ใส่ลิลิเวอร์พูลก็ใส่หงส์แดงก็ใส่ไอ้
ใส่เสืองานมาใส่วะ
เดี๋ยวฟื้นนี่อันเดียวนะ
บาร์ซ่าก็ใส่
อาดิดาสอาดิดาสกันโอ้โหอาดิดาส
เสือก๊อปเสือก๊อป
ครับของแท้กูมีปัญญาใส่หรอก
เออมีแต่เสือก๊อป
ของแท้มันแพง
ตัวเป็นวันจะบันจะพันแต่ว่า
ก๊อปก็ได้ปัก
สองพันป้าย
ปักอย่างดี
อยู่บักสองเอออยู่อัน
นะเฮ้ย ปักอย่างดีเด้นี่
แถวกรุงเทพหรือเปล่า
มันทำเพจ
มีแต่นี่แหล้วนี่บ่ปักนี่คูถิ่มไปแล้วนี่ แต่การนี่ปัก
อืมมันก็ปัก
อืมปักอืม
ปักอาดิดาสปัก
งานปัก แต่พวกไอ้
เช็ดแขวเลยกู
แต่พวกไอ้แต่พวกแม็กนะงานบ่ได้ปักได้เขาจะก็สกินทับด้วยนี่หักบ่เลาะกูก็งงมันไปเห็นได้มันจะบ่เลาะกูอะ
อ่ะสกินเขามียี่ห้อเนาะวันว่าสมมุตินี่อะไรเอาหูพ่อหูแม่หรือเอาหูหยังไงที่ว่านะอันนั้นที่ไม่เสียนะก็เราเข้าไปลุ่มเหยียบอะไรเสมอเนี่ย
เหยียบหยัง
แถวกรุงเทพนะเอาหูปตัวเองใส่เด้ในเสือนะไปเหยียบเหยียบเป็นนั่นนะหูปขึ้นมาเลยแบบถ่ายรูปถ่ายรูปมีรูปถ่ายเขาแล้วเขาคอมเขานะเออ
อืม เออ เออ บ่ว่าแล้วเสียเก่งก็ยังใส่มามื้อน่ะรูปเสียเก่ง
อืมสมมุตินี่แบบว่าอันนั้นเด้เขาเหยียบแบบแบบว่า
เสียเก่งหน้าต้องพื้น
มันดีเด้ เหยียบมาเหยียบมันดีมันบ่ลอก
ของเราไปกินเด้
อืม
บ่ลอกบ่ลน
หูปเราลูกเมียพร้อมครอบครัวมันใส่
ไอเสือน่ะ
อืม ก็คือหูปไก่ตีหั่นแหละเสือเห็ดสุ่มไก่ตีนะไก่ตัวเฮามักนะเฮาไปปั๊มใส่กับเสือ
ตัวไหนก็บ่เรือบ่เว้ยไปนำบ่
ได้เบิด จักน้อย
บักนั่นก็
จักน้อยก็จักน้อยก็ไปปั๊มหูปผู้สาวพู้นแหล้วใส่เสื้อมานุ่ง <laughs>
แม่นบ่เหมือนมึงไปปั๊มมื้อเช้าก่อนบ่จักบัก
เออ
อืมย่านอยู่เด้
กันปั๊มผู้สาวกูเสืออยู่กันปั๊มไว้ผู้สาวนะกูบ่เสือมึงดอก
บ่เคยปั๊มให้กู
กูมาอย่างเดียวสัตว์ทองน้อยเอา
บ่ต้องปั๊มรุ่นนี้นะ
อ่าเขายอมเลย
ไปปั๊มให้หยังเนาะ <laughs> ปั๊มให้เขากินหมูน่ะบ่บ่หมูก็งัวได้มาปั๊ม
ไอ้ซุมื้อนี่เขาจะเล่นงัวบ่ได้เขาบ่กินหมู
อืม
มันหลายเขาว่า
น้ำมันเยอะเนาะบ่ไหว
งัวน้อยแล้วเขาเล่งไง
ว่าเราก็อยากบ้านเราก็บ่มีไผขาวะ
ยัง
งัวน่ะอยากแบบตับแจ่วพี่อะห่อแบบกินข้าวโค้งโอ้คักเลย
ตะบานบ่หอมึงจะกินงาโฮงไงอีหลี
เฮ้ย
เอาบ่เอาบ่กูสั่งให้
อยากเลย อยากหยัง
ตับ
ตับห่อ
อืมกูสั่งกูสั่งนางอีนอม
สุด โอ้ย
เอาแล้วเอาขึ้นไปเอาให้
บ่อยากตกหน้าเลย
โอ้ เคยขึ้นไปเอา
ถ้าว่าเอามาแบบนั้นให้ไปขายแถวบ้านแห่งพอว่าอยู่ได้
อืม
มันน่ะมันของตลาดมันบ่จาก
บ่ได้
ก็เขาหา
โอ้อะ
กับช่วงเองช่วงเองไปเล่นในซิตี้นะเองบ่ได้มาเฮือนเด้เองเลยไปเล่นอยู่เฮือนในวันแล้วก็เอาเงินให้เราไปซื้อมาแต่อยู่โรงมาเลย เขาขายสดๆเลย
เออก็เขาหาสดอยู่ลง
ไปเอามาเฮ็ดจุ่มกินห่อโอ้คักขนาด
บ่ยากนะพันอยากนะกูน่ะกินยากกูน่ะแขวกูเจ็บแขวกู
ห่อคักขนาดเด้
เนี่ยพังความเชื่อมละลายเหนียวลงอยู่
จิ้มจุนะพี่น้องซอยจุนะ
แต่จุ
คักแท้ๆ
เออช่วยจุ
อืม
เออมึงเรียนมา ไปซอยมาเลิกงานมันเพิ่งยังกินเท่านึงอะป๊อขักดี
คักเด้แจ่วพี่อะเนาะ
กับอันน่ะเอ่อคนไทยก็มาเอิ้นเนี่ยนะค่อยน้อยค่อยน้อยมาเมียบต้มเธอยังแบบอันนั้นปูดแซ่บกันเด้นะเขามาพี่อันดีเด้ไอ้ดี
โอ้ย อยู่กรุงเทพนะเพื่อสิได้กิน
แซ่บบ่ก็ก้อยคมใหญ่
ก้อยนะก็โอ้เสียดายเงินเลย
เอ้ยเสียดายเงินแล้ว
โอ้เสียดายแล้วไอ้เหตุงานเมื่อย มาแบบก้อยแบบแพงในบ้านเนี่ย
แสดงว่าเจ็ดสิบบาทเด็ดอันเนี้ย
เออ ไปกินกันยาแพง เจ้ขมตายเบาเรื่อง สั่งก้อยคมโลด
ข้าวเหนียวสองบ่
อ่า
เขาวเหนียวหน่อยสี่หาหอแล้วแต่ละคน
บ่ได้ กินอยู่มาสองใช่ครับ
โอ้ขากะลีกินอยู่ฮะ
สมกูไปซื้อ
เบียร์สองขวดไปสั่งกินน่ะก้อยคม โอ้ขากขนาด
ซื้อเนื้อมาสดๆมาเห็ดจูกินเองสามคน หาร่อยปลายโอ้เสียดายเงินนะครับหนัดเนี่ยถึงแบกกัน
อืม กินนี่เสียดายเงินเนาะ
โอ้ยเสียดายเงินที่
ห่วยแพงไอ้เฮ็ดงานบัดวันเท่าใดอยู่ไทย
ไปซื้องานได้เนาะ
ตอนนั้นเด้งในเงินวันละสี่ร้อยนะ
มันแพงบ่แพงก็เสียดายแหละเนี่ยไปสิขาดบ่ได้เนาะ
เสียดายเป็นอันเสียดายนะ เป็นอันเสียดายเลยนะคันว่าไปเฮ็ดงานเลย
คันมาบ้านเด้แหม่เลาะลองเนาะมันเสียดายเนาะน่าจะก็เลยไอ้เป๊ะไอ้เป๊ะ
ถ้าได้กินเบียร์นี่โอ้ยหักอยู่ดอกมือละปองสองปอง
ขาดไปแล้ว
นั่งกินส้มมาเด้อ
ตะกี้ว่าสิออกรถไอ้แบบโตน่ะ
อืม
เอาว่าแสนหาว่า คือบ่ออกบ่คือไปออกเว็บใหม่ออกเว็บใหม่ยังถือว่ะ
เอฟไอเขาจะเอาซื้อให้เอฟไอกัน
กันแล้วตะกี้ว่าสิออกไอ้รุ่นแสนหามีหนังสือโธ่
มาซื้อดีกว่าเนาะ
มีหนังสือแสนหา
ไม่ค่อยนะแกนกว่า
ฮะ
แกนกว่า
อ่า
สันคลิปนี้ก็ขอจบลงมีสิ่งพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ่มีหยังไม่มากมายพี่น้องเลย
เออได้เห็นแล้ว เห็นหน้าเห็นตาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังมากมายพี่น้องครับ
มันบ่เข้าใจด้วยนะแต่แสดงว่า
ขอโทษเข้าไปด้วยค่ะอ่าคลิปนี้ใส่ไร้สาระกินสมมา
รถแม่เยี่ยมขี่แน่
ยืมขี่เนี่ย มาไพ่มาแล้วพี่น้อง
จากไหลสละบ่ได้แล้วนางกินสมบักนาว
นางกินสม
นางกินสมบักนาวแล้วก็เว้าเรื่องเรื่อยเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ กินไหม
เว้าเรื่องไปหาเงินอันเหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ
เนี่ยหน้าไปอยู่คนนะอันนี้กินหน้าไป
แม่นเลยสบายดีขึ้นหนึ่งพี่น้อง
อืมสิปิดคลิปแล้วแหละเนี่ย
เว้าเรื่องไป
เออ
เว้าเรื่องไปเห
พอกันใหม่ที่นั้นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง
บายดี